เพราะฉะนั้นหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นวันนี้นะครับ ผมก็ได้แสดงออกมาด้วยความจริงใจ ในหลายประเด็นนะครับ โดยเฉพาะความชัดเจนในเรื่องของข้อมูลในเรื่องของสิ่งที่เป็นความจริง สิ่งที่ทุกคนยอมรับได้ การขุดคลองทะเล น้ำเค็มเนี่ยถือว่าได้การต่อต้านอย่างหนัก จำนวนคลอง1คลอง2คลอง3คลอง4คลองก็
น้องศักดิ์ครับขออนุญาตแป๊บหนึ่งน้องศักดิ์ครับตอนนี้ผมกำลังบันทึกคำพูดนะครับเพื่อที่คำพูดแล้วก็ทั้งหน้าทั้งเสียงเพื่อที่จะออกไปใน YouTube ขอเชิญต่อไปครับ
ครับ ที่จริงหน้าตาไม่ค่อยหล่อเราเอาการเท่าไหร่นะครับถึงรูปชั่วตัวดำแต่ใจดีครับแล้วก็มีความจริงใจในการที่จะนำเสนอโดยถ่องแท้ เพราะฉะนั้นข้อมูลวันนี้ที่เราได้อธิบายกันมาก็ได้ถือว่าได้สาระนะครับผมว่าได้สาระเพราะฉะนั้นในเรื่องของข้อมูลที่ออกจากสมาคมคลองไทย ซึ่งถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนมันต้องมีความชัดเจน ว่าจะเอาแบบไหนกันดีเหมือนที่น้องอรุณให้ข้อมูลมา ตัวเลือกคลองน้ำเค็มเป็นแบบไหนคลองน้ำจืดเป็นแบบไหน เราในฐานะที่เป็นผู้สืบ เสพสื่อแล้วก็จะนำข้อมูลนี้สู่ ประชาชนภายนอกในโครงการของทายาทคลองไทยเราก็ต้องมีความชัดเจนในเรื่องที่จะนำเสนอนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้พวกเราได้ตั้งสติให้ดีว่า ในการนำเสนอในเรื่องของ การขุดคลองไทยเนี่ย มันข้อมูลส่วนใหญ่ประชาชนเห็นด้วย กันอยู่แล้วนะครับแต่วิธีการและรูปแบบในบางประเด็นที่การสับสนในการนำเสนอ ในคณะชั้นของอนุกรรมาธิการในบางครั้งเนี่ยเหมือนที่พี่ทัชชัย ได้แจ้งออกไปแล้วนะครับ เอกสารตัวจริงเรื่องหนึ่งแต่นำเสนอในสภาอีกเรื่องหนึ่ง แล้วก็สิ่งที่ผมพูดคือความจริงแน่แท้แน่นอนว่าเป็นความไม่เป็นเอกภาพในการนำเสนอข้อมูลว่าคลองไทยจะเอาแบบไหนกันแน่นะครับ ในตอนนั้นนะครับเพราะอะไรก็มาอีกน้ำจืดกับน้ำเค็มและผลแตกต่างผลดีผลเสียเนี่ย ย่อมจะมีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องต่างๆเหล่านี้ไม่ว่าเป็นประเด็นที่เราได้ถกเถียงกันในกลุ่มของเราแต่ว่าเมื่อนำออกสู่ภายนอกนำออกสู่สภานำออกสู่ประชาชนเนี่ยมันเป็นข้อมูลที่ไม่ถูกนะครับที่ผิดเพี้ยนไปจากความเป็นจริง แม้แต่คนของเราเองในสมาคมคลองไทยเองเมื่อไปชี้แจงกับคณะกรรมาธิการนะครับเราแบบนี้ ด้วยเหตุผลคนใดก็แล้วแต่จะไม่ข้อมูลนำเสนอในคณะกรรมาธิการ ผิดเพี้ยนออกไปนะครับเช่นความกว้างความลึกความอะไรอย่างเย้าเรือขนาดกี่ตันแล้วว่าอะไรต่างๆพวกนี้ทั้งที่คนคลองไทยเราเนี่ย เอาขอแค่ว่ามันเกิดคลองไทยขึ้นมา เพื่อที่จะเชื่อมโยงตรงนี้นะครับแล้วก็ส่วนการพัฒนาพื้นที่ SEC มันก็ว่ากันไปตามทีหลังเหมือนน้องอรุณว่าให้เปิดขึ้นคลองขึ้นมาได้ก่อน วิธีการต่างๆมันมีกระบวนการ ต่างๆเหล่านี้มันน่าจะเป็นระบบมากกว่านี้ อันนั้นคือสิ่งที่เราห่วงใยเพราะฉะนั้นเมื่อเราตัดสินใจแล้วในสมาคมคลองไทยพวกเราที่แกนน้ำทั้งหมดเนี่ยว่าผมจะเอาแบบนี้เอาคลองน้ำจืด สมมตินะ ซึ่งมีผลดีอย่างที่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ว่ากันมา ถ้าคลองน้ำเค็มมันผลเสียมันเป็นแบบไหนอย่างไรเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้เราต้องมีจุดยืนของเราเองว่าเอาคลองแบบไหนนะครับความกว้างความลึกเท่าไหร่เพื่อที่จะรับเรือขนาดเท่าใดที่จะให้มาผ่านบ้านเราเนี่ย คือผมรับข้อมูลเบื้องต้นบางขนาดเรือขนาดบางขนาดเนี่ยไม่จำเป็นให้เข้ามาเลยนะครับไอ้ 3-4 แสนตันที่ว่าไม่รู้เอาเข้ามาทำไมถ้าเกิดมาอับปางอยู่กลางอ่าวไทยอย่างนี้เจ๊งกันทั้งประเทศเลยนะครับเรือพวกนี้จะเป็นเรือที่ให้มันไปลองบอกไปซุนด้าไปทางโน้นไปเถอะซึ่งมีจำนวนไม่มากนะครับต่อปีต่อเที่ยวเรือมันก็ไม่มากเพราะฉะนั้นเรือที่วิ่งอยู่ประจำเนี่ยเรือที่ประจำทางอยู่เนี่ยที่สร้างผลประโยชน์ให้ชาติเราได้เนี่ยเอาขนาดนี้พอนะครับไม่เกินกี่แสนตันเมื่อน้องอรุณก็บอกไปแล้วว่าตัวนี้คือปริมาณมากบอกกับเรือน้อยการขุดความลึกมากๆก็อย่าลืมว่าต้องขุดไปกลางทะเลฝั่งอ่าวไทยเกือบถึงเวียดนามนะครับ เพราะฉะนั้นปัญหาเหล่านี้การขุดร่องน้ำขุดกลางทะเลเนี่ยอย่าลืมว่าตรงนั้นมันมีแหล่ง ท่อแก๊สธรรมชาติบ้าง JDA บ้างฐานขุดเจาะน้ำมันบ้างที่อยู่กลางอ่าวไทยอ่ะถ้าเรายืนอยู่ที่ปากทางละโน่นหันหน้าออกไปทางทะเลเนี่ยตรงนั้น ออกมาไม่เกิน200 กิโลเมตรหรือเท่าไหร่เนี่ยก็จะเป็นแหล่ง JDA แหล่งท่อน้ำมัน
เรียนรู้ นี่
พวกนี้มันมีปัญหาว่าการที่ขุดออกไป ในทะเลมากเกินเพื่อรองรับเรือขนาดใหญ่
รู้ว่าเอง
ซึ่งมันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เนี่ยก็กลับมาคุยกันรายละเอียด ให้ชัดเจนซะก่อนนะครับแล้วจึงนำเสนอในนามของสมาคมคลองไทยออกไปสู่รัฐบาลหน้านะครับในรัฐบาลหน้า
เราสร้างต้นเอง
เพราะฉะนั้น การนำเสนอในรอบต่อไปเนี่ย จะต้องมีข้อมูลที่ชัดเจน
ตัวเราต้นกำลัง
ในการนำเสนอรัฐบาลในการนำเสนอของสภาผู้แทนสมัยหน้านะครับสมัยนี้จบการแสดงไปแล้วไม่ต้องพูดถึงนะครับเราก็ต้องเตรียมข้อมูลของเราให้พร้อมทำตัวเองให้ถูกต้องแล้วเรามาร่วมกันเดินในสมัยรัฐบาลหน้าส่วนจะใครมาเป็นอะไรก็แล้วแต่ก็ช่างรัฐบาลแต่ว่าเรายังมีจุดมุ่งมั่นคงว่า
เรื่อง มัน ดีเรื่องดี
หนึ่งในจำนวนผู้แทนราษฎรของเราที่อยู่เนี่ยที่มี
อะไรประมาณ
อย่างน้อยก็มีคนเห็นด้วยแหละกับคลองไทยเอาไม่มากก็น้อยนะครับ จะเป็นผู้นำเสนอในเรื่องของการตั้งญัตติคลองไทยเนี่ยอาจจะไม่ต้องศึกษาเบื้องต้นเลยอาจจะนำเรื่องนี้เข้าสู่คณะกรรมการของทางฝ่ายบริหารได้เลยถ้าเขามีความสามารถพอมีความ
กดที่เดียวเลย
power พร้อมเนี่ยเราไม่ต้องไปเริ่มศึกษากันใหม่ทั้งหมดเพราะผลการศึกษาของ ผู้ที่สมาชิกปี 48 หรือบางส่วนของ ที่คณะอนุกรรมาธิการ 49 ท่านของเราเนี่ยมาประมวลมาตั้งคณะกรรมการขึ้นมาและนำเสนอเข้าสู่รัฐบาลให้ตัดสินใจอีกครั้งในเมื่อโลกเปลี่ยนอำนาจเปลี่ยนเหมือนที่ทาง ท่านผู้อาวุโสบอกว่าตอนนี้อำนาจมันเปลี่ยนจากอำนาจจากตะวันตกเริ่มลดถอยน้อยลงไม่มีอำนาจเพราะว่าโลกใหม่การจัดระเบียบโลกใหม่สมัยต่อจากนี้ไปก็คืออยู่ในมือของรัสเซียของจีนของทางอินเดียซึ่ง3ประเทศนี้มีจำนวนประชากรประมาณ 50% ของโลกจะเป็นผู้กำหนดชะตากรรมของโลกใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้เงินเราจะไม่อิงดอลลาร์เราจะใช้อิงหยวนเราจะใช้การซื้อน้ำมัน ในระบบต่างๆที่โลกใหม่เรากำหนดขึ้นมาเขาแน่นอนต้องไปทางนี้แล้วนะครับประเทศทางตะวันตกโดยเฉพาะทางนาโต้ทาง EU ทางนั้นก็ต้องลดน้อยถอยอำนาจลงไปหลังจากที่เกิดสงครามยูเครนนี่อย่าลืมว่าเป็นการจัดระเบียบโลกใหม่นะครับจัดระเบียบโลกใหม่ภายใต้การนำโดยรัสเซีย จีนและก็อินเดียเพราะฉะนั้นยูเครนนี่เป็นแค่ตุ๊กตาในการจัดระเบียบโลกใหม่ในวันข้างหน้า
โอ้มันต้อง ว่าเรียก ต้องเอามาไปส่ง
เพราะฉะนั้นในเมื่อการจัดระเบียบโลกใหม่เอียงมาทางนี้เอียงมาทางตะวันออกซึ่งเราเนี่ยประเทศไทยเราเนี่ยอยู่ในตะวันออกนะครับตะวันออกซึ่งอยู่ในโครงการของ การพัฒนาโลกใหม่ซึ่งอยู่ใน One Belt One Road ทั้งทางบกทางทะเลเนี่ยเราเนี่ยถือว่าเป็น ลูกรักนะครับเป็นลูกรักและเป็นพื้นที่แห่งเดียวในโลกที่จะเป็นเฟืองจักรสำคัญในการพัฒนาโลก ในสมัยการจัดระเบียบโลกใหม่ในครั้งนี้เพราะฉะนั้นอย่าลืมว่าเหมือนที่บอกว่าก็ไม่ว่ามันต้องขุดแน่นอนแต่ว่าเราจะขุดเองเราเพื่อนมาบังคับบีบคอยขุดมันผิดการนะครับแต่ถ้าเราขุดเองมีการเกิดขึ้นจากประชาชนมีการเสนอความคิดเห็นจากคนในพื้นที่ผ่านรัฐบาลไปสู่สมาคมคลองไทยไปสู่รัฐบาลก็จะสวยงามกว่าดีกว่าทางให้มาอำนาจมาเอาอำนาจนอกระบบมาบีบว่าคุณต้องขุดนะเพราะประเทศเพราะปริมาณน้ำมันต่อไปนี้เนี่ยผมจะไม่ขายไปทางยุโรปแล้วรัสเซียบอกว่าผมจะขายมาทางเอเชียผมจะขายมาทางบ้านเรามันต้องผ่านมาทางนี้แหละครับเพราะว่า
ก่อนนะโทรศัพท์นี่มีไหม
85% ถ้าเป็นข้อขนส่งทางทะเลเนี่ยมันต้องขนส่งทางทะเลเพราะการขนส่งไปทางมาลากามันแน่นเอียดนะครับดนแค่นั้นความลึกแค่นั้น
แล้วนี่ แต่โต้
การจราจรแน่นหนามันต้องหาทางออกเพื่อสร้างทางลัดให้โลกใหม่เพราะฉะนั้นถือว่าหลายอย่างมันเป็นเรื่องของที่จะ
แต่โต้ มันก็ชอบมัน ด้วยแล้วถึงบอกโต้
เอื้อประโยชน์
จะไม่เจ็บเลย
ในการที่จะสร้างคลองไทยเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ส่วนที่คนที่จะมาคัดค้านมาแบบนู้นแบบนี้
นั่นเนี่ยตัวตาเวียลงไปกันต่ำย้อน
กำลังวังชาย่อมอ่อนไปเหมือนบางพรรคยกตัวอย่างบางพรรคก้าวลงนรกเนี่ยเรารู้ว่าเป็นผู้ที่ใช้เงินของต่างชาติใช้
ว่าตั้งกันอยู่ วัดโอ้
NGO มาคนทำงานนะครับเราก็รู้จักอยู่ดีเพราะพวกนี้อิงในทางอเมริกาในทางอีกซีกโลก
ก็ยังแต่ว่าไม่รู้ว่ายัง ถ้าว่าเป็นตัวปัง
หนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อสถานการณ์เปลี่ยนโลกเปลี่ยน
อ่าเรา อยู่วาง
มหาอำนาจโลกเปลี่ยนมาทางเราทั้งนั้นนะครับไม่ว่าจะทางรัสเซียไม่ว่าแต่ทางจีนเนี่ยประเทศไทยเราถือว่าเป็นลูกรักเป็นน้องรักเป็น
วางนี่ นี่ แล้วโต้ปังนี่ถือตั้งวันถึงไอ้วันนั้น นะ
ประเทศที่อยู่ในกลุ่มที่ว่าไม่ได้โดนถูกประกาศเป็นประเทศศัตรู
คุณคชขออนุญาตคุณคชเนศปิดไมค์ด้วยคุณคชเนศ
นะครับอย่าลืมนะครับสงครามครั้งต่อไปไม่ใช่เป็นแบบนี้แล้วนะครับ
ว่าจริง
สงครามครั้งต่อไปก็คือใช้สงครามนิวเคลียร์กันเท่านั้นแหละครับไม่มีหรอกนะครับไอ้เรื่องที่เป็นเห็นอยู่ในปัจจุบันอันนี้คือแค่ออเดิร์ฟ ในการทดลองอาวุธของยูเครนในการใช้ supersonic ในการต่างๆแต่ที่จริงนะครับกดมาจาก ตรงโน้นเลยถล่มตามที่ผมเคยเอา ได้ดูในสมาคมคลองไทยนะครับกดกัน 2-3 ลูกพอประเทศนี้ก็จมล่มสลายแล้วนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำเนี่ยก็ต้องกลับมาคิดว่าเราจะอยู่แบบไหนเพื่อจะให้นำพาชาติเราเนี่ยให้ได้ในท่ามกลางของการจัดระเบียบโลกใหม่ย้ำนะครับการจัดระเบียบโลกใหม่จะไม่เหมือนเดิมหลังจากนี้ต่อไปในเมื่อมหาอำนาจโลกเปลี่ยนมาเป็นจีน เปลี่ยนมาเป็น ทางซีกตะวันออกคืออเมริการ่วมกับทางรัสเซียกับอินเดียเนี่ย 50% ประชากรโลกอยู่ทางซีกนี้แล้วก็ ระบบต่างๆก็จะเปลี่ยนแปลงไปหมดเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเราอยู่ในช่วงที่ ดีแล้วก็มีโอกาสที่เหมาะสมที่จะนำเสนอคลองไทยให้เป็นไปได้นะครับให้เป็นไปได้แล้วก็ประเทศเราไม่บอบช้ำมากนักโดยเฉพาะทรัพยากรธรรมชาติที่เรามีอยู่จำกัดเนี่ยครับถ้าขุดน้ำจืดเนี่ยผมศึกษาคร่าวๆมาจากหลายคนหลายท่านที่ว่าน้องอรุณเนี่ยถ้าคือน้ำจืดนะครับ น้ำเค็มก็ไม่ไปรบกวนเคลงไม่ต้องไปยุ่งกับแม่น้ำตรังไม่ต้องไปยุ่งกับโครงการราชดำริหรือมันซึมเข้าไปในท้องนาเพื่อนปลูกข้าวไม่ได้อย่าลืมว่าน้ำเค็มมาอยู่ในดินมันก็ซึมไปเรื่อยแหละครับมันซึมใต้ดินบ้างอยู่ซึมไปออกข้างบ้างมันก็ทำให้พื้นที่สภาพแวดล้อมเราเป็นดินเค็มซึ่งเรื่องนี้เห็นว่าพระเจ้าอยู่หัวเราได้ต่อสู้กับเรื่องของคุณภาพดินดินเค็มดินเปรี้ยวเนี่ยนราธิวาสมาเนิ่นนานเพราะฉะนั้นต้องมีคลองน้ำจืดปัญหานี้เราหมดไปปัญหาเรื่องของน้ำท่วมช้ำซากในภาคใต้นี่หมดไปท่วม8 เดือนแถวเชียนแถวนั้นเองนะครับ มันลำบากนะครับแล้วหน้าแล้งเนี่ยเราก็มีน้ำ support ตลอดปีเราใช้มีน้ำในคลองไทยเนี่ยใช้ที่จะสูบเข้าไปทุกคลองนะครับไม่ว่าเป็นคลองตังคลองปากพนังจะไป support ทำประตูกั้นน้ำเพื่อจะปลูก ส้มโอทับทิมสยามขยายไปถึงบ้านผมก็ได้นะครับไปปลูกถึงฉวางก็ได้เพราะว่าพันธุ์มันดีเพราะเห็นว่าบางสิ่งบางอย่างมันก็เปรียบเทียบแล้วบางสิ่งมันดีขึ้นกว่าดีกว่าเหมาะสมกว่าเราจึงนำมาพิจารณาในการที่จะออกแบบคลองกันใหม่นี่กันใหม่ส่วนเรื่องพรรคการเมืองหรือการการเมืองมีความจำเป็นนะผมบอกแล้วนะเราไม่มีอำนาจในการจะไปขุดดินเพื่อนติดร้างนะครับและอย่างหนึ่งไม่มีเงินที่จะนำมาใช้ในการศึกษาเชิงลึกเพราะคนที่ตัดสินเรื่องนี้คือ นักการเมืองในสภาผู้แทนราษฎรเท่านั้นเราอย่าไปรังเกียจการเมืองว่าการเมืองมาผมไม่ยุ่งมันนี่คืออยากจะไม่เข้าใจในบริบทในการบริหารประเทศชาติของเราเท่าไหร่นักนะครับนักการเมืองแต่ว่าเราอย่าใช้ช่องนี้เห็นแก่ตัวในการโฆษณาหาเสียงในการทำอะไรต่างๆที่เป็นการน่าเกลียดแต่ว่าทุกที่ทุก อย่างทุกกิจกรรมต้องอาศัยพรรคการเมืองยกตัวอย่างทายาทคลองไทยนะครับถ้าพลังชาติไทยไม่มาช่วยสนับสนุนอยากรู้ว่า100 กว่าพรรคที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยจะมีเคยพรรคไหนใครบ้างเอ่ยเอื้อนวาจาว่าท่านฟื้นจัดเถอะผมประชาธิปัตย์ได้สักแสนคือไม่เคยได้ยินนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราพูดมาคือเป็นสิ่งที่ดีแต่เราก็ไม่ควรจะรังเกียจพรรคการเมืองไหนอย่างไรเพราะฉะนั้นในการแสวงหาความร่วมมือในทุกพรรคการเมืองก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับข้อเสนอที่ดีว่าถ้าบริจาคมาไปบริจาคที่สมาคมคลองไทยนะในเมื่อสมาคมคลองไทยนอนหลับอยู่แล้วก็จะไปบริจาคได้อย่างไรการเขียนโปรเจกต์การเขียนงบประมาณต้องเขียนโปรเจกต์เข้าไปต้องเขียนโครงการเข้าไปใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไรอย่างไรวัตถุประสงค์เป้าหมายเหมือนที่พื้นทางแนะนำเสนอไปเราเสนอพรรคการเมืองแต่ว่าถ้าทางสมาคมคลองไทยใหญ่ทำมาเนี่ยเราก็ยิ่งยินดีไม่ต้องมานั่งเสียเวลาร่างโครงการวัตถุประสงค์เป้าหมายยังไงยังไงเหมือนที่พี่ฟื้นทำอยู่เนี่ย
ไม่ต้องอดหลับอดนอนนะ
ก็ดีนะครับ ในเมื่อไม่เคยทำก็ต้องทำ
ไม่ต้องอดหลับอดนอนเลย
เราก็ต้องทำเมื่อเราทำแล้วอย่ามาตำหนิอย่ามาติเตียนอย่าเอาว่าเราว่าอิงการเมืองอย่างโน้นอย่างนี้แล้วทำไมคุณไม่ทำทำไมคุณไม่นำผมบอกเสมอว่าย้ำอีกทีว่าการจะพัฒนาชาติเนี่ย จะปลูกพืชต้องเตรียมดินจะกินต้องเตรียมอาหารจะพัฒนาการต้องเตรียมประชาชน จะพัฒนาคนต้องพัฒนาที่จิตใจ จะพัฒนาอะไรอะไรต้องพัฒนาที่ตัวเองก่อน น่าจะเป็นบทสรุปสำหรับคลองไทยในวันนี้ทุกประเด็นเลยครับขอบคุณมากพี่ฟื้นครับสวัสดีครับ
ครับขอขอบคุณ ท่านสมศักดิ์จงจิตนะครับประธานเครือข่ายสนับสนุนคลองไทยอำเภอฉวางจังหวัดนครศรีธรรมราช ครับ เหลือเวลาอีก10 นาทีนะครับ ทาง host เจ้าของลิงก์เขาจะปิดนะครับก็ขอเชิญท่าน ที่ต้องการที่จะนำเสนอขอเชิญได้เลยครับ